สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับคลิปในหัวข้อเรียนรู้วิธีใช้ SEED นะครับ ก็ในหัวข้อนี้เนี่ย อ่ามันก็จะเป็นการแนะนำเคล็ดลับที่จะช่วยให้เราเนี่ยค้นหาข้อมูลที่เกี่ยวข้องไปยังส่วนต่างๆของ SEED ได้อย่างราบรื่นนะครับ แล้วก็อันเนี้ยเขาจะแนะนำวิธีให้เราเนี่ยลองใช้คุณสมบัติบางอย่าง เพื่อที่จะปรับแต่งประสบการณ์การใช้งาน SEED ในแบบของเรานะครับ ผมก็เลยถ่ายวิดีโอที่เป็นหน้าของแอป SEED มาให้เลยนะครับ เพื่อที่จะได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ในหัวข้อแรกเลยเนี่ยเกี่ยวกับศูนย์การเรียนรู้นะครับ ศูนย์การเรียนรู้เนี่ยมันก็อยู่ในแถบแหล่งข้อมูลนะครับ ซึ่งรวมเนื้อหาที่เกี่ยวกับค่านิยมแล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ แล้วก็บริการของ Apple มันก็จะมีคอลเลกชันผลิตภัณฑ์ต่างๆสำหรับแต่ละกลุ่มผลิตภัณฑ์นะครับ ถูกแบ่งออกเพื่อเป็นระดับให้ อ่าเราเนี่ยค่อยๆจะเรียนรู้นะครับ แล้วก็ให้เข้าใจข้อมูลพื้นฐานของผลิตภัณฑ์นะครับ เพื่อพัฒนาไปสู่ทักษะการขายในระดับกลางจนถึงขั้นสูงนะครับ อันแรกก็คือเป็นการเริ่มต้นอย่างแข็งแกร่งเนี่ย เราเนี่ยก็จะมีภารกิจสำคัญในการจัดเตรียมร้านให้พร้อมรับลูกค้าในแต่ละวันนะครับ คำแนะนำเกี่ยวกับวิธีการดำเนินการเนี่ยมันก็จะอยู่ อ่าข้างในหัวข้อนี้แล้วก็ถูกบันทึกแหล่งข้อมูลไว้ใช้อ้างอิงในอนาคตนะครับ แล้วก็เคล็ดลับนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือเคล็ดลับก็ให้เรา อ่าดูเวลาเราดูแต่ละคอลเลกชันเนี่ยให้มองหาเครื่องหมาย อ่าลูกศรที่หันไปด้านขวานะครับ ที่เป็นสีเทาทางขวาเพื่อให้เราขยายออก เพื่อสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ช่วยให้เราเนี่ยเห็นเนื้อหาที่อยู่ภายในของแต่ละคอลเลกชันนั้นนะครับ อย่างเช่นที่ อ่าเห็นผมกางออกมานี้นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นลูกศรนะ มันเป็นลูกศรเครื่องหมายบวก เพื่อที่จะกางปีกนกออกมานะครับ อ่าอย่างที่ผมทำให้ดู ถัดมาก็คือเป็นคอนเทนต์ใหม่ อ่าที่แนะนำนะครับ คอนเทนต์ใหม่ที่แนะนำก็จะมีข้อมูลอัปเดตล่าสุด เอ่อเพื่อให้เราไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆต่างๆนะครับ ก็จะเป็นพวกข่าวสารล่าสุดที่เกี่ยวกับเนื้อหาใหม่ๆใน SEED นะครับ แล้วก็จะมีการอัปเดตเป็นประจำ ดังนั้นก็อย่าลืมเข้าไปดูนะครับในหัวข้อนี้ที่เป็น อ่าสัญลักษณ์รูป อ่าตัวดาวนะครับ พื้นหลังสีส้มนั่นเอง แล้วก็เคล็ดลับก็คือ อ่าเวลาที่เราเข้าไปดูในคอลเลกชันต่างๆเนี่ย แล้วเราก็แตะที่ อ่าความคืบหน้านะครับ ดูเพื่อที่จะดูความก้าวหน้าได้ที่มันถูกสะสมบันทึกไว้นะครับ ตัวถัดมาก็คือจะเป็นการฝึกอบรมนะครับ อ่าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรูป อ่าตัว เหมือนคล้ายๆแอปตัว อ่า Keynote นะครับ เพื่อที่เป็นการฝึกอบรมเป็นรูปสัญลักษณ์ อ่าพื้นหลังสีม่วงนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น ข้อมูลเชิงลึกจากผู้ฝึกอบรมของ Apple นะครับ แล้วก็มีวิดีโอที่เรียกว่า Training on Demand ด้วย ที โอ ดี เนี่ยจะเป็นการฟังจากปากของผู้ฝึกอบรมของ Apple นะครับ ที่จะมาพูดเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยรวมถึงการแชร์ตำแหน่ง การแชร์ตัวอย่างการสนทนาในการขายให้กับเราด้วยนะครับ เราสามารถเรียนรู้จากวิดีโอสั้นๆเหล่านี้ได้ทุกเมื่อเมื่อเรามีเวลานะครับ ทีนี้เนี่ยเรายังสามารถ แตะที่จุดไข่ปลาด้านบนนะครับ ที่เป็นเคล็ดลับนะครับ อย่างที่ ทำให้ดูนะครับก็ จะมีหัวข้อต่างๆขึ้นมา เราเนี่ยสามารถเลือกแตะบันทึก แล้วเราก็จะเห็นเรื่องราวเหล่านั้นในโปรไฟล์ของเรานะครับ ภายใต้เนื้อหาที่ถูกบันทึกไว้ ก็คือถ้าวิดีโอไหนที่เป็นวิดีโอที่สำคัญเนี่ย เราเองเนี่ยเราก็บันทึกไว้เก็บไว้ดูได้บ่อยๆนะครับ ตัวถัดมาก็คือจะเป็นการจัดวางผลิตภัณฑ์นะครับ การจัดวางผลิตภัณฑ์เนี่ยก็จะเป็นการสาธิตเป็นกุญแจสำคัญที่จะนำไปสู่การ สร้างประสบการณ์ที่ดีเยี่ยมให้ลูกค้านะครับ การจัดวางผลิตภัณฑ์เนี่ยก็สัญลักษณ์ก็จะเป็นรูปผลิตภัณฑ์ของ Apple นะครับ แล้วก็พื้นหลังสีออกเหลืองไปโทนส้มนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับการจัดวางผลิตภัณฑ์ของ Apple อย่างเหมาะสมนะครับ เพื่อที่ลูกค้าเนี่ยจะได้รับประสบการณ์ที่ดีที่สุดภายในร้านของเราเสมอ นะฮะ ตัว Collection เนี่ยก็จะเป็นการบอกวิธีการจัดการดี Dakota นะครับ Dakota ก็คือเป็นเกี่ยวกับการสาธิตเครื่องโชว์ต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นคอนเทนต์สาธิตที่จะแสดงให้เห็นอุปกรณ์เครื่องที่อยู่ในร้านที่มีความสำคัญต่อประสบการณ์ของลูกค้านั่นเอง เคล็ดลับก็จะอยู่ภายใต้จุดไข่ปลาสามจุดเหมือนเดิมนะครับ ก็คือแตะที่มุมขวาบนแล้วก็เลือกสัญลักษณ์ว่าแชร์นั่นเองนะครับ ตัวสุดท้ายก็เป็นเกี่ยวกับการขอความช่วยเหลือนะครับ ตัวนี้เนี่ยภาพ screenshot ที่ให้ดูก็คือสมมุติว่าเรามีปัญหาทางด้านเทคนิคหรือต้องการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับตัวคอนเทนต์เนี่ยให้เราเลือกกดถ่ายภาพหน้าจอแล้วก็รายงานปัญหานะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูในหัวข้อนี้ อ่าตัวเลือกนี้ก็จะเป็นการแคปภาพหน้าจอนะครับ เนื่องจากว่า ผมได้ ปรับตัวเลือกนี้ให้ยกเลิกเป็นการรายงานไปแล้วนะครับ แต่ว่า เวลาที่ เราอยากรายงานปัญหาเนี่ยเราก็ไปที่หน้าโปรไฟล์ของ SEED ได้นะครับ ซึ่งจะอยู่ในแถบค้นพบ แล้วก็มีชื่อย่อของเราที่มุมขวาบน แล้วก็เลือกรายงานปัญหาก็ได้นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยวิธีนี้ก็เป็นวิธีที่สะดวกสบายสำหรับจะที่จะรายงานปัญหาของตัวแอป หรือว่าเกี่ยวกับคอนเทนต์นะครับ แต่ว่าพอดีว่าผมเนี่ย ใช้การแคปสกรีนหน้าจอเพื่อ นำไปท่องจำอยู่บ่อยๆนะครับ ก็เลย ปิดตัวเลือกนี้ไปนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ต้องการที่จะ report ตัวคอนเทนต์แต่อย่างใดนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ ทาง Apple เนี่ยก็ หวังว่าเราจะ ช่วย ให้ลูกค้าของเราเนี่ย เราจะเป็นเคล็ดลับให้เราช่วยลูกค้าในการสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้านะครับ เพื่อที่จะค้นหาข้อมูลที่มีประโยชน์ใน SEED เพื่อนำไปมอบประสบการณ์ให้กับลูกค้าของ Apple ของเราอยู่เสมอนะฮะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ